เครื่องสั่นสะเทือนข้อเท้าซันอันคัน ตัวช่วยผ่อนคลายในชีวิตประจำวันที่ทำได้ง่ายๆที่บ้านทุกวัน รองด้วยเสื่อโยคะ บนพื้นเรียบแข็งแรง วางตัวเครื่องด้านลูกศรหันเข้าหาลำตัว นอนราบลงบนพื้นหรือรองศีรษะด้วยหมอนต่ำๆ หรือผ้าที่ไม่สูงจนเกินไป นั่งลงตรงกลางให้ลำตัวอยู่ตรงกับลูกศร วางส้นเท้าเสมอกับขอบเครื่องด้านล่าง ค่อยๆนอนลงช้าๆ ยกข้อเท้าวางลงบนเครื่อง โดยให้ตะตุ่มอยู่เลยไป เพื่อป้องกันการเสียดสีขณะกำลังใช้งาน ตั้งเวลาการใช้งานด้วยรีโมทคอนโทรล เริ่มต้นที่ ห้า นาที โดยหมุนไปที่จุดดาว วางมือทั้งสองข้างแนบลำตัว ไม่เกร็งร่างกาย หายใจเข้าออกลึกๆ และหลับตาขณะใช้งาน เทคนิคการผ่อนคลาย ท่าที่หนึ่ง ผ่อนคลายทั่วร่างกาย วางแขนสบายๆแนบลำตัว ท่าที่สอง ผ่อนคลายกล้ามเนื้อแขนและบ่า โดยประสานมือไว้ใต้ศีรษะบริเวณลำคอ ท่าที่สาม ช่วยกระชับต้นแขนเอวและหน้าท้อง ยืดแขนทั้งสองข้างไว้เหนือศีรษะ เมื่อเครื่องหยุดทำงาน นอนพักนิ่งๆ สูดลมหายใจเข้าออกลึกๆผ่อนคลายร่างกายและจิตใจ ตั้งเวลาการใช้งานซ้ำอีกสองครั้ง ครั้งละห้านาที เมื่อใช้งานครบสามครั้งแล้ว ยกเข่าชันขึ้น กางแขนออก บิดตัวไปมา คลายกล้ามเนื้อจากนั้นพลิกตัวอยู่ในท่าตะแคง แล้วค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้นในท่านั่งช้าๆ